สวัสดีครับก็ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะพามาดูนะครับก็คือบริเวณที่จุดตั้งเครื่องนะครับบ้านกำนันชีพนะครับหรือสถานที่ทำงานของท่านกำนันชีพ ของอบตบางรักใหญ่นะครับบริเวณนี้นะครับทุกปีเนี่ยเราก็ต้องมาสูบถ้าไม่สูบนะครับท้ายหมู่บ้านหงประยูน พุทธชาติบุตรชาตินะครับหน้าพุทธิมานนะครับแล้วก็รวงทองเนี่ยพวกนี้ก็จะมีน้ำเอ่อล้นขึ้นไปนะครับเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ที่สำคัญนะครับที่นำเสนอไปวันก่อนๆนะครับ ขณะนี้นะครับก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะน้ำในขณะนี้นะครับจากวันก่อนนะครับเห็นปิ่มๆถนนตอนนี้ก็สูบยุบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากภาพที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีอย่างเดียวว่ารอรับน้ำฝนนะครับจุดต่างๆเราติดตั้งเครื่องสูบน้ำในเขตเทศบาลไว้เกือบหมดแล้วและเย็นนี้เดี๋ยวจะมีติดตั้งอีกสองจุดนะครับจุดที่จันทองเอี่ยมนะครับทางปากทางเข้าจันทองเอี่ยมแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือจุดตรงประตูน้ำพญาบรรลือหรือชนประทานของบางบัวทองนะครับที่ละสองชุดนะครับก็คือสองตัวทั้งหมดเดี๋ยวติดตั้งอีกสี่ตัวนะครับหลังจากที่พาไปดูการติดตั้งที่คลองบางปูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับจากเครื่องกรมชลประทานนะครับในการติดโดยการที่ว่าเทศบาล ไปรับที่กรม ที่ชลประทานจังหวัดนะครับก็ทั้งนี้แต่เครื่องพวกนี้เป็นของเทศบาลนะครับ ปีนี้เราจะติดตั้งเครื่องให้มีปริมาณที่จะสู้กับน้ำฝนที่ตกใต้เขื่อนนะครับในระยะเวลาอีกไม่นานนี้คาดว่านะครับน่าจะมีในเดือนตุลานะครับช่วงตุลากลางเดือนน่าจะมีร่องมรสุมพัดผ่านลงมาสู่ภาคกลางแล้วก็ลงไปทางภาคใต้นะครับ ครับจากวันที่นำเสนอนะครับบริเวณที่พาท่านมาดูตอนลอกผักตบชวานะครับก็ปิ่มๆในขณะนี้นะครับถ้าสูบลงขนาดนี้รับน้ำฝนได้ประมาณสักสองชั่วโมง นะครับระหว่างฝนตกแล้วก็สูบไปมันจะอยู่ได้สบายๆ แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องน้ำคลองหนุนนะครับแล้วก็เรา ปริมาณน้ำฝนมาด้วยเราก็จำเป็นจะต้องนำเครื่องมาสูบตรงนี้อีกหนึ่งตัวเป็นสองตัวนะครับซึ่งเราเตรียมเครื่องสูบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ